สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIT Start นะครับวันนี้เราอยู่ที่ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหรืองาน MotoGP ที่ประเทศไทยที่สนามช้างบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยนอกจากที่เรามา Main Event แล้ว Main Event ก็คือไอตัวงานที่จะมีแบบซ้อมแข่ง Qualify มีอะไรให้ทำอีกบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูทุกบูธที่อยู่ในงานนี้เลยนะว่าในโซนนี้มีอะไรให้ทำในโซนด้านนอกบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเดินเข้ามานะฮะข้างในเนี้ยที่อยู่จากที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้พอเดินเข้ามาเนี่ยเป็นร้านอาหารเยอะมากตีเนี่ยมันต้องร้อนๆนะเพื่อนๆปีที่แล้วอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ฝนตกนะฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยพอปีนี้มันมีห้องห้องอาหารที่มันเป็นแอร์เงี้ยเอ้ยมันเจ๋งมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูว่ามีบูธอะไรบ้างคือเนี่ยเราสามารถที่จะแบบซื้ออาหารแล้วก็นั่งดูทีวีตรงนี้ได้เลยนะว่าแบบตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นข้างในแบบตอนนี้แวะกินข้าวก่อนนะฮะแต่ของกินก็ผมว่าข้างนอกน่าอาจจะยังมีเยอะกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้ยังเดินดูไม่หมดโอเคเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยโอเคไปฮะคือเมื่อกี้มันเป็นโซน Food and Drink Activity ของ โอ อาร์ นะฮะก็คือของปตทนั่นแหละมันมันก็เลยน่าจะเป็นของอาหารเท่าที่ดูนะจะเป็นอาหารที่มีขายอยู่ในปั๊มปตทอาจจะมาร้อนนิดนึงอันนี้คือแน่นๆนะปีนี้แน่นมากนะครับของกินนี่คือแบบ แล้วก็มีที่กินอาหารให้นะฮะอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเดินไปดูกันคือโซนนี้อาหารเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วก็ เอ่อแอลกอฮอล์ที่จะขายเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นช้างนะฮะเพราะว่าเป็นสนามช้าง นี่ของกินเต็มเลย หิวยัง หิวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายให้หมดก่อนแล้วเราก็จะมากินกันนะฮะ ถามว่าทำไมเฮ้ยผมใช้ไมค์สายทำไมผมเอาต่อสายอย่างนี้นะเพื่อนๆ ปีที่แล้วนะผมมาถ่ายนะใช้ไวเลส เสียงหายหมดนะไม่ได้ลงเลยนะครับคลิป โอเคอันนี้เป็นอาหารเดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปนี่ก็ถ่ายรอบๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาแน่นอนนะฮะเราต้องมาแวะกินแน่นอน ข้างๆนี่ก็จะมีบูธ Honda กับ Yamaha นะครับ วางข้างกันอีกแล้วนะนี่ตอนนี้ Moto ทรี นะกำลังซ้อมรอบที่สองอยู่นะครับโอ้โหแล้วข้างในมีรถ MotoGP มาโชว์ด้วยเพื่อนๆว้าวมีแบบถอดอะไหล่ให้ดูด้วยแต่อันนี้จะเป็นในส่วนของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะที่เป็นตัวขายขายแบบขายทั่วไปอ่ะ เนี่ยโหโคตรเท่อ่ะมันแบบแยกร่างอ่ะแยกร่างมาให้เราดูเลยนะว่ารถคันละหกล้านอันนี้คือคันที่มีขายนะแบบมีอะไรให้เราดูบ้างอยู่ข้างในนะครับเปิดเปิดมาแบบบางๆแต่ที่ไฮไลท์นี่คือคันนู้นนะฮะนี่มีรถของก้องสมเกียรติด้วยนะอยู่ข้างหลังเป็นลายใหม่ที่ที่จะใช้แข่งตอนนี้นะแต่ที่ชอบนี่เลยคันนี้นะฮะรถของ มาร์ค มาเกสนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นปี สองพันสิบเก้า นะ ที่เป็นรถที่ได้แชมป์ปีที่แปดของมาร์ค มาเกสนะครับก็คือคันนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับและอันนู้นจะเป็นปีไปปีใหม่นะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมันดูคนละแบบกันเลยนะมันดูคนละแบบกันเลยนี่เท่มากเท่มากแต่ผมว่าปีที่แล้วเท่กว่า ผมชอบปีเก่ามากกว่า เดี๋ยวลองดูปีใหม่ตอนนี้เขาแต่ยามาเออมาร์คมาเกสก็ ไปจาก Honda แล้วนะฮะ ตอนนี้ให้ลีนให้ลีนรถให้ดูด้วย เอ้ยเอาไว้ถ่ายรูปไหมฮะว่านี่ติดพื้นอ่ะ ติดพื้นนะฮะ แล้วแข่งกันสองคันแต่ถ่ายยังไงให้เนียนน่าจะยากนะต้องคอยไปลบแบบภาพแล้วก็ตัด แล้วก็นี่มีร่วมส่งแรงใจสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ไปร่วมกันนะครับ ก็คือ feel เหมือนแบบเชียร์กล้องนะเชียร์กล้องแล้วก็ตะโกนเข้าไปในนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่าน่าจะมีแจกของรางวัลนะ เป็นหมวก เธอสนใจไหมอยากได้หมวกไหม เออลืมจริงให้เอากระเป๋ามาเพื่อแบบเอาไว้ใส่ของที่จะแบบร่วมกิจกรรมแล้วเอากลับ เออ ไปเรามาดูว่าปีนี้ยามาฮ่ามีอะไรบ้างนะฮะ ปกติเนี่ยยามาฮ่าจะชอบมากับบูธเย็นๆนะฮะ ข้างในจะมีแอร์ให้เรานั่งตากเย็นสบาย และแน่นอนครับ ก็ยังมีแอร์เย็นๆให้เรานั่งตากแบบเย็นสบาย คือเขาชอบมาในคอนเซปต์แบบ relax ได้อะแบบนั่งพักได้นะฮะ ก็จะมานั่งแบบรวมร่วมเชียร์กันตรงนี้ได้ นี่มี มีมอไซค์ เอ็ม วัน ด้วยนะ นี่คือรถของฟาบิโอ กาตาลาโรนะ ผมไม่ไม่แน่ใจจริงว่าว่าว่าปีไหนนะฮะ แต่สวยมากๆ ดูดิ ว้าว เห็นปีกหน้าด้วย จ๊าบจ๊าบ เอลเดียโบลจะเขียนอยู่ข้างหลังนะ เป็นฉายาของเขานะครับโอ้โห กิจกรรมก็จะมีนี่ที่ขับขับอันนี้นะ ที่แบบขับในสนามโยกไปโยกมานะฮะ อันนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อ มีของกินอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ หลังจากอันนี้อยู่ตรงด้านหลังบูธ Honda กับ Yamaha คือไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยนะที่นี่คือ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาผมว่าแรงลงอะแรงลงก็น่าจะแย่งกันจัดๆนะครับ โอเค เดินมาตรงนี้นะครับ จะมีบูธของ ไอเดนมิสึนะครับ เป็น เป็นที่เป็นทีมของ ของกล้องตอนนี้นะฮะ ก็คือกล้องขับอยู่ใน Honda Idemitsu นะครับนี่ ก็มีกิจกรรมนะ ผมเห็นตรงนู้นไม่รู้ว่าทำอะไรนะ แต่ว่าได้เป็นถุงผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ได้เป็นพัดนะฮะ ก็ต้องไปร่วมกิจกรรมนะ คือพวกเนี้ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากๆนะครับ ที่แบบจัดให้เพื่อนๆสามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ แล้วก็จะสามารถได้ของรางวัลที่เขาแจกนะครับผม ตรงนี้นะฮะ มาถึงบูธของดูคาตินะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูกันนะฮะ นี่นี่เป็นอีกหนึ่งในบูธที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าแอร์ตัวใหญ่ๆ อยู่ด้านหลังผมนะฮะ แล้วก็เย็นมากๆนะครับ ขอบคุณดูคาตินะครับ เย็นมาก นี่ถ้าซื้อครบ ห้าพัน บาทแถมเสื้อที่เรามีด้วยนะ ตัวนี้เอ๊ะนี่นี่เรามีเสื้อตัวนี้ แล้วก็มีชุดขาย แต่เท่าที่ดูเนี่ย เสื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะตัวละประมาณ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย เฉลี่ยเรทเฉลี่ยประมาณนี้ ก็แต่ว่าได้เป็นเสื้อดูคาติเท่ๆนะ อันนี้คือเสื้อยืดนะ ราคาเสื้อยืด ก็เป็นลิขสิทธิ์ดูคาตินะครับ สวยๆเลย แล้วก็มีชุดแข่งด้วย ว้าว ชุดแข่งนี้ประมาณ เก้าหมื่น นะฮะ แต่เนี่ยได้เป็นดูคติเท่ๆ มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าคนเราถ้าจะแข่งดีมันก็ต้องมีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองนะ มันจะไม่ใช้สปอนเซอร์เขาก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันผิดแปลกแหวกแนวไปหน่อย แล้วก็มีหมวกนะครับ ขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ของขายเยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอื่นที่อื่นกัน ด้านหน้าผมนี่มีบูธตืดๆของ Red Bull ด้วยนะครับสำหรับเครื่องดื่มชูพลังนะฮะ เอ้ย ชูกำลังนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาพายซา Alpine ไหมเขาเรียกว่า Alpinestars ป่ะ เออ เดี๋ยวพูดผิด เดี๋ยวพี่เบนตีผมนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น brand ambassador ของ Alpinestars อยู่นะฮะ นี่หันไปดู Red Bull หนึ่งแว็บ หันไปดู Red Bull หนึ่งแว็บสำหรับสายไหนที่เป็นสายเครื่องดื่มชูกำลัง เข้าไปอยู่ในนี้ได้เลยนะฮะ มีของกินขายนี่ฮะ ไม่รู้ผสมอะไรหรือเปล่านะฮะ เท่าที่ดูผสมนะฮะ มีวอดกงวอดก้าด้วยนะฮะ ผสมอยู่ในน้ำดื่ม นี่ Alpinestars ก็จะมีลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รถแบบชุดแข่งอะไรอย่างนี้เลยนะ รถชุดแบบที่สามารถเอาไปขับเล่นได้ แล้วตรงด้านหลังตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู จริงๆเขามีกิจกรรมด้วยนะ แต่วันนี้คือพวกแบบพิตตรงพิตตี้เนี่ยอาจจะน้อยนะฮะ จริงๆก็ยืนกันเยอะมากนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นวันซ้อมไง คือถ้าวันจริงเนี่ยคนจะเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเยอะมากๆเหมือนกัน อันนี้ดีละที่มาวันนี้นะ จะได้ถ่ายได้ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้แบบเตรียมตัวมาว่า เอ้ยวันนี้เราจะเดินมาตรงไหนแล้วก็ยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน Aprilia รถสวยมากอะตอนแรกผมเกือบเกือบจะได้ลองลองผมไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือเปล่าที่จะเป็นพันร้อย Factory อะแต่ว่าผมโดนตัดชื่อออกไปก่อนนะครับ เสียใจมากนะครับ Aprilia เกือบได้ลองขับในสนามช้างแล้วโอ้ยสวยมากอะว้าว เป็นรถที่สวยทั้งสองคันเลยนะแต่นึกถึง เอ เอ เลยเมื่อก่อนเขาก็ขับคันนี้อยู่นะ แล้วนี่ก็คือบูธของ Liqui Moly นะ ก็จะมีของกิจกรรมผมไม่รู้นะ ต้องมาดูกันเองนะ ผมไม่ได้ยังไม่ได้ถามนะ แต่ว่าอุ้ยตรงนั้นมีของขายด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีของขายอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างก่อนจะไปนู้นหันตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีบูธของช้างนะฮะ ไม่ต้องถามว่าอะไรนะฮะ เป็นช้างนี่คืออะไรนะ น้ำดื่ม น้ำดื่มตาช้างนะฮะ แต่ว่าเขียนไว้นะว่าสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะ ขายเครื่องดื่มถึงจะเข้าไปได้ โอเค เราไปดูของขายที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นบูธแบบที่มาจัดกิจกรรมแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับ โซนนี้ของแจกเบิ่มๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยว pan ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห มีทุกแบรนด์นะ Real Nexter นะฮะ ดี ไอ ดี แบตยูซ่าก็มานะฮะ แม้กระทั่งโมตุนไทยแลนด์ก็มาด้วยนะฮะ ก็ลองมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆผมแนะนำว่าถ้ามานะครับ เอากระเป๋าใบใหญ่ๆ มาใบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะเก็บของกิจกรรมกลับบ้านไปนะฮะ มันได้เยอะมากๆแน่นอนแล้วไม่สามารถถือกลับไปได้นะครับ ต้องใส่ถุงไปเลย มันจะใหญ่มากๆ มีบูธหนึ่งนี่ผมจำได้ที่แจกถุงผ้า เออ ไปบูธนั้นเอาถุงผ้าก่อนนะฮะ แล้วค่อยเดินล่าของรางวัลนะครับ ไป มา ตรงนี้นะฮะมี โซนของนาฬิกา Tissot นะครับ นาฬิกา Tissot นะครับนี่ Marc Marquez ผมยังอยู่นะเพิ่งไปเปลี่ยนถ่านมาก่อนหน้านี้หมดเกลี้ยงนะฮะโดนค่าถ่านไปอย่างเดียว ถ้าจำไม่ผิดส่งไปเปลี่ยนกับ Tissot พันกว่าบาทนะฮะค่าถ่านอย่างเดียวนะอยู่ได้สองปีใครอยากดูนาฬิกาสวยๆนะฮะแบรนด์ Tissot มีให้นะฮะ ผมก็มีอยู่สองเรือนนะครับสวยทั้งคู่เลยนะเป็นแบบ MotoGP ทั้งคู่นะฮะโอเคแล้วตรงนี้เนี่ยด้านหลังนะจะเป็น Official ของสนามช้างนะลายเสื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากได้เสื้อที่เป็นของสนามช้างเนี่ยก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าลายเป็นยังไงไปดูกันเสื้อ Official นะครับนี่เป็นตัวนี้นะเป็นลายคล้ายๆเหมือนลายของรถกล้องสมเกียรติจันทราเลยนะฮะนี่สวยมากแล้วราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทก็คือจะเป็น Official เขาจะทำมาแค่ลายเดียวนะแล้วก็พอปีต่อไปเขาก็จะเปลี่ยนลายนะนี่ก็จะมีเสื้อยืดถ้าเอาเสื้อยืดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะและโซนอาหารโซนสุดท้ายนะผมปีนี้โซนอาหารเยอะมากนะครับอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งกินตรงนี้แหละเพราะว่าหิวมากๆแล้วนะครับก่อนที่เดี๋ยวจะขึ้นไปดูซ้อมสักเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะกลับที่พักตอนห้าโมงนะครับก็วันนี้ยังไงก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่อีกประมาณสามชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่าหิวมากเลยครับไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธกปภนะครับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถนะมีขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคือจุดเด็ดๆจริงๆนะคืออะไรรู้ป่ะ มันมีที่ฝากหมวกกันน็อกนะ ดูที่ดูโดยรวมเนี่ยเฉลี่ยนะครับน่าจะฝากได้ประมาณสัก เจ็ดสิบใบนะฮะแต่คนขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ารีบๆมาน่าจะเอามาไม่งั้นเพื่อนๆต้องเนี่ยแขวนหมวกอย่างนั้นอะแพนไปแพนไปเห็นไหมเห็นไหมอ่าแขวนอย่างนั้นอะอ่าเอาแบบถุงผ้ามานะฮะแล้วก็แขวนเอาเพราะฉะนั้นถ้ารีบมานะฮะมาจับจองฝากหมวกกันน็อกตรงนี้ก่อนได้นะฮะ แล้วก็ มีที่ให้นั่งพักด้วยนะครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของอีเวนท์ที่มี อีเวนต์ด้านนอกเนาะไม่ใช่ main event ด้านในนะครับมีกิจกรรมเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถมาจอยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยผมไม่น่าจะถ่ายได้นะเพราะว่าเออดอนน่าเนี่ยที่เป็นผู้จัดงานเนี่ยเขามีกฎอยู่นะครับในในในส่วนของ track เนี่ยห้ามถ่ายเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนนะครับผมก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เป็นวันวันเสาร์เนาะผมจะไปเดินเล่นในส่วนของ pit walk นะฮะที่ไปดูในส่วนของรถ โมโต ทู นะครับพอดีพี่เบนซ์เขาพาผมเข้าไปนะฮะก็เลยแบบโอ้โหขอบคุณพี่เบนซ์มากมีโอกาสได้เจอที่จะเข้าไปก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในวันพรุ่งนี้นะแต่ว่าคลิปไม่รู้ของวันพรุ่งนี้ก็จะพยายามตัดให้ลงทันนะถ้าไม่ได้ไป hang out ที่ไหนโอเคก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ใน channel โอ้โหลืมบอกอีกเรื่องนึงโคตรร้อนนะแล้วใน โอ อาร์ ดีมากนะฮะถ้าเพื่อนๆร้อน เดินมาเจอผมแถวนี้ได้นะฮะ ใน โอ อาร์ นะ ที่เป็นบูธข้างๆ โอ อาร์ เลย แล้วก็ที่ขายเสื้อของ โอ อาร์ กลางปีนะฮะ ตรงนี้ เย็นฉ่ำ เย็นฉ่ำมาก เพราะว่าอยู่ที่ตู้แอร์ ตอนนี้ที่เย็นฉ่ำๆนี่เห็นจะมีตรงนี้กับดูคาตินะ ยามาฮ่ายังไม่ได้ไปยืนยืนแถวตู้แอร์นะฮะ ก็ลองมาหาจุดที่แวะพักได้ เอ้ย ของช้างก็มีเห็นพี่ในกลุ่มบอกมา โอเค ก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ